เป็นไร ถ้าอย่างนั้นไปอีกร้องเรียนยังไม่จบ
ค่ะ
คราวนี้ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี เมื่อวานนี้โพสต์ข้อความบอกหลังจากที่ได้นำเสนอข่าวไปว่าคุณธรรมนัสพรหมเผ่า จะเรียกว่าอดีตได้หรือยังเนี่ย อดีตรัฐมนตรีเกษตร
ค่ะ
หรือไม่ใช่อดีตเอาเป็นว่าการไปตรวจราชการที่ชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยาและอยุธยา ท่านผู้ชม มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยเกษตรทั้งสอง
คุณอัครากับคุณอิทธิ
อัครพรหมเผ่ากับอิทธิศิริรัตยากรใช่ไหม
ค่ะ
และปรากฏว่าคุณหมอวรงค์บอก อาคุณธรรมนัสนั่งตรงกลางเลยเนี่ย
อืม
นั่งตรงกลางเลย รู้หรือเปล่าว่ามันผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้า
ห้ามสสเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติราชการซึ่งการทำแบบนี้ของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยยิ่งกว่าแทรกแซง
อืม
คุณหมอวรงค์บอกนอกจากขัดรัฐธรรมนูญแล้วกำลังเป็นผู้ทำลายฝ่ายบริหารมันสะท้อนว่ามีคนที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีอยู่ในกระทรวงนี้
นี่ท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่ายังไง
หลังจากที่โพสต์ได้ไม่นานคือเป็นข้อความโพสต์นะคะคุณหมอวรงค์ร้อยเอกธรรมนัสโต้กลับค่ะ
อืม บอกว่า
ผมรู้ข้อกฎหมายดี ท่านทั้งหลายสามท่านนั้นเป็นรัฐมนตรีใหม่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ต่อเมื่อนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
เพราะฉะนั้นสามคนนี้ยังไม่สามารถสั่งราชการได้
และน่าจะเป็นผู้ติดตามผมมากกว่า
คุณธรรมนัสบอกณวันที่ไปเมื่อวันวันอาทิตย์ นี่รัฐมนตรีเกษตรคือธรรมนัสพรหมเผ่า
คุณนฤมลคุณอัคราคุณอิทธิเป็นผู้ติดตามผมมากกว่าเพราะทั้งสามท่านยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้
และคุณธรรมนัสก็บอกสงครามน้ำท่วมกำลังจะเข้าตีเมืองจะแตกอยู่แล้ว ทำไมต้องไปสนใจเรื่องบ้าบ้าบอบอ คนบางบานคนอยุธยากำลังเดือดร้อน เราจะเป็นต้องโดดเข้าไปช่วยไม่สนใจเรื่องอื่น อย่าไปให้ความสนใจกับพวกสวะสังคม
ผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วผมดุกว่าเดิมบอกเลยใครสวนมาผมสวนกลับ
อืม และ
ท้าให้คุณหมอวรงค์ไปศึกษาข้อกฎหมายให้ดีก่อนจะพูดอะไรด้วยค่ะ
อ่ะ ขณะที่หมอวรงค์ออกมาโต้กลับในช่วงค่ำระบุเตือนด้วยความหวังดี
เพราะว่าวันนี้คุณธรรมนัสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วแล้วสถานะปัจจุบันคือสส
ดังนั้น
การเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้า
แล้วก็มีการตอบโต้ดูเดือดว่าร้อยเอกธรรมนัสมาบอกว่าอย่าสนใจพวกสวะสังคม
ผมขอถามร้อยเอกธรรมนัสว่ารู้หรือไม่พวกสวะสังคมเป็นอย่างไร พวกสวะสังคมจะแยกแป้งกับยาเสพติดไม่ได้แต่ผมแยกแยะได้ห่างไกลจากยาเสพติดดังนั้นผมยืนยันว่าไม่ใช่พวกสวะสังคม
แล้วก็ยังยกคำที่เคยมีการตอบโต้ อ่าคุณหมอวรงค์ใช้คำว่าพ่อของมาดามแพร กูไม่กลัวมึง นี่เป็นความดุเดือด